สวัสดีค่ะ อุ๊บแบดมินตันฟันทุกเทคนิคบอร์ดแชทดีๆที่มารับใช้เพื่อนๆที่รักการตีแบดทุกคนเลยนะฮะนะฮะจริงๆ โอ้โหขอบพระคุณมากนะคะสำหรับผู้ติดตามชมที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะใครอยากเก่งแบบง่ายๆสบายๆก็มาทางนี้เลยมาให้ไวมาให้เร็วมาให้เยอะเลยค่ะเพราะว่าที่นี่เสิร์ฟแต่สิ่งง่ายๆสนุกสนานแล้วก็สิ่งที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ย ได้มีวิธีการตีแบดที่ดีขึ้นและพัฒนาเก่งเป็นเทพของการตีแบดทุกคนเลยนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่า โคตรละตื่นเต้นมากที่จะมาบอกเพื่อนๆในวันนี้นะ เอาอย่างนี้เลย ไม่พูดพร่ำตะเพงนะคะเพื่อนๆขา โอ้จะบอกว่า ในการตีแบดเนี่ยเพื่อนๆเอาตามหัวข้อนี้เลยนะใช้เพียงแค่สามอวัยวะ เท่านั้นเองเพื่อนๆก็สามารถที่จะตีแบดได้อย่างง่ายดายตีแบบฉบับที่เพื่อนๆต้องการเลยเอาอย่างนั้นก็เถอะดีมาดีป่ะ มันคืออะไรอู้ขาสามอวัยวะ อันแรกเลยนะอู้จะจัดเป็นลำดับความสำคัญนะคะเพื่อนๆขาอันแรกเนี่ยก็คือ ตา เออตาก่อนเลยลำดับของอู้เนี่ยในการใช้เนี่ยก็คือตาขาและแขนนะคะถามอู้คืออะไรอ่ะ <laughs> นั่นนี่คืออะไรอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆอู้เชื่อเหลือเกินค่ะว่าเพื่อนๆที่มารับฟังอู้เนี่ยตีแบดเก่งกันทุกคนเลยนะแต่อันนี้จะเป็นเทคนิคที่จะเสริมสร้างให้เพื่อนเนี่ยเก่งขึ้นอีก อันแรกเนี่ยที่อู้บอกว่าใช้ตาเนี่ยคืออะไรเพื่อนๆลองค่อยๆนึกภาพตามดูนะ มันคือการใช้ตาโฟกัสไปที่ตูดของลูกแบด ยกตัวอย่างเช่นเหมือนเลนส์กล้องค่ะเพื่อนๆที่มัน zoom in กับ zoom out ใช่ปะถ้าเพื่อนๆ zoom out ออกจากตูดลูกแบดเนี่ยก็ไม่เห็นชัดแต่ถ้า zoom in เข้าไปยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งชัดใช่ไหมคะและถ้าเพื่อนๆเห็นตูดลูกแบดชัดเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะตีได้ไหมล่ะมันเหมือนกับว่าเพื่อนๆแค่โฟกัสหรือมีสมาธิกับตูดลูกแบด เพื่อนๆก็สามารถตีโดนทุกขณะจิตเลยบอกให้เหมือนกับเวลาที่เพื่อนทำงานนะคะถ้ามีใครมากวนเพื่อนๆเพื่อนๆมีสมาธิในการทำงานมะทำงานไม่เสร็จหรอกถูกปะแต่ไม่มีใครกวนเพื่อนอยู่คนเดียวเงียบๆทำทำเสร็จแป๊บเดียวนั่นแหละค่ะคือการโฟกัสเหมือนกันลูกแบดมาปุ๊บเพื่อนใช้ตาดูลูกแบดเลยแล้วโฟกัสหลังจากนั้นออกขาก่อนนะอย่าเอาแขนตีเพราะว่ามันคือการเสียหลักเพื่อนๆใช้ตาโฟกัสเลยใช่ปะและออกขาก่อนขาขวาสำหรับคนถนัดแขนขวาขาซ้ายสำหรับคนถนัดตีซ้ายนะคะออกขาขวาปุ๊บแขนคุณเนี่ยจะตีได้ทันทีเลยอูเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนที่มาฟังอูเนี่ยเก่งอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญนะหนึ่ง ตาของคุณต้องอาจปากอุดีนะ ต้องโฟกัสที่ตูดลูกแบตเป็นอันดับแรก เพราะว่าบางทีเนี่ยในการตีแบตเนี่ยคุณอาจจะละเลยไป อาจจะดูในส่วนอื่นดูหลายเรื่องในการตีแบตถูกไหมคะ แต่ลืมไปว่าเฮ้ยมันตีไม่โดนเพราะอย่างแรกเนี่ยคุณลืมดูตูดลูกแบตเป็นอันดับแรกหรือเปล่าก่อนที่คุณจะไปทำลูกตบลูกตัดลูกเซฟดูพื้นที่ของคู่ต่อสู้ตรงข้ามอะค่ะหรือว่าคู่บัดดี้ของคุณก็ตามคุณเข้าใจไหมคุณไม่ต้องสนใจเลยคุณเอาตาดูตูดลูกแบตและอุเชื่อเหลือเกินว่าจะ auto ขาและ auto แขนตีลูกข้ามเน็ตและตีลูกได้อย่างเชี่ยวชาญทุกลูกเพราะคุณมีสมาธิในการโฟกัสไงคะ มันคือช่วยทำให้คุณมีสมาธิในการตีคุณก็ตีดีสิคะรออะไร เข้าใจไหมอู้ฟันธงเลยนะจะพูดอีกทีนะคะให้เพื่อนเข้าใจว่าสามอวัยวะที่ช่วยเพื่อนก็คือหนึ่งลำดับก่อนเลยตาต้องดูตูดลูกแบตตาปุ๊บจะเคลื่อนที่ไปหาจุดและใช้แขนตีตามสิ่งเพื่อนคิดเข้าใจไหมคะ เอาไปใช้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากจริงที่มารับฟังอูนะคะเอาไปทำกันเยอะๆไปเก่งแบตให้อูรู้สึกว่าโอ้ย เพื่อนๆเก่งอูดีใจมากนะคะงั้นก็เอาไปทำกันเลยนะคะโอเคไหม ยังไงนะยังไงนะยังไงนะตาขาและแขนนะคะโอเคเปล่าสามลำดับนี้เรียงอย่าสลับกันนะอันนี้คือโคตรเทพเลยบอกให้โคตรละเทพตีแบดนะคะไปแล้วบ๊ายบาย